กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม MortalKombatMobile ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอย้อนไรเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่แอดอัปเกรด Hanzo Hasashi ให้เป็นฟิลใหม่นะครับ โซมันมีหน้าตาเป็นยังไงหลังจากอัปเกรดแล้ว เราก็ไปดูกันเลยครับ นี่ไง การ์ดโกใหม่ๆที่ต้องการ นี่ไงเป็นสีเหลืองแล้ว
เอ้ยสีเหลืองแล้ว กดดูดิ
ว้าว ว้าวว้าว
แล้วไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย กระดิกด้วยเท่เลย
เฮ้ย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 
แล้ว
ได้แล้วขึ้นได้แล้วเหรอเนี่ย
อะไรวะ อ๋อ มันจะเหลือสี่อ๋อ เป็นฟิลหนึ่งใหม่ เฮ้ย หรือว่าต้องเก็บสี่ตัวนี้เท่ากับเวล up หนึ่งหนึ่งรอบวะ หรือว่าถ้าเกิดอันนี้มันจะ up ได้เลย เป็นงี้ป่ะ
ใช่
สี่ตัวกลายเป็นฟิลหนึ่ง นี่คือเวล up เลย เป็นเวล เป็นเวลสอง
ลองลองเราไปเล่นก่อนไหมมันมันขึ้นขอบทองแล้วอ่ะ
อ่ะลองดูก็ได้
ไม่ลองใส่เกียร์ปีศาจดูดิ
เออ น่าสนใจดี ได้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  แต่แต่เห็นบอกว่ามันต้องฟิลฟิล X ไม่ใช่เหรอ ถึงจะใช้ความสามารถนั้นได้
ฟิวห้าฟิวห้า
ใช่ฟิลห้าแหละ นี่เลยเลยเฟส แต่ตามหลักแล้วมันน่าจะยังปิดไม่ได้นะ นี่แหละคู่มือที่คู่ควร
อัพบูโตยังอ่ะ
เออ นั่นดิ ถ้ามันใช้ combo แล้วพ่นไฟก็แปลว่าใช้ได้
โอ้โหดูเลือดวันนี้
แลดูมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะแค่เท่ขึ้นป่ะ
เออเท่ขึ้นนะมันกรอบทองทำไมคอมโบไม่ขึ้น
เหมือนมันตีเร็วขึ้นป่ะวะหรือคิดไปเอง
คอมโบไม่ขึ้นเลย
รู้สึกเร็วๆไม่รู้อ่ะ
เหมือนมันตีเร็วมากเลยนะตอนเนี้ย มันตีเร็วแต่ก่อนนะ เนี่ยแสดงว่ายังทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเลือดมันต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วมีแดงๆขึ้นแสดงว่าใช่แล้ว แต่ไม่มีแสดงว่ายังไม่ปิดต้องฟิวห้า
เออจริงว่ะ
เออ